วันนี้เราจะมาเพาะกล้า เพาะกล้านาโยน อันนี้เอาดินใส่แล้ว อันนี้มันก็โผล่ขึ้นมา ขนลงมามันก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้เอาดินใส่แล้ว เอาดินใส่แล้ว แล้วก็ข้าวจะอยู่ในนี้ประมาณ 5 ถึง 6 เม็ดแล้วแต่ ถ้าชอบให้มันกอใหญ่ๆ เราก็ใส่ 4-5 เม็ด แต่ 4 เม็ดก็พอ แต่ว่าบางทีมันก็จะไม่เกิดบ้าง ใส่ข้าวลงไปแล้วก็เอาดินที่เราร่อนเสร็จแล้วมาเกลี่ยกลบตรงนี้ ก็จะนำมาเรียงเป็นแถวประมาณนี้ เรียงเพื่อว่าที่จะใส่ผ้าสแลนนี่คลุม เราทำไว้ตรงนี้เพราะว่ามันสามารถปล่อยน้ำลงมาในนี้ได้ ถ้าเฮาเอาไว้เทิงโคกแบบนั้นน่ะ มันก็ต้องได้เอาน้ำหด มันก็ซุ่มบ่เต็มที่ แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดเป็นตะกร้า เอามันลงมาในไฮ่นาน้อยๆ เฮ็ดคือตะกร้า ทำให้พื้นมันเรียบด้วย แบบนี้ ทำได้ไหมอะ ต้องช่วยกันเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เข้าไป ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่นะพ่อ 200 เราเผื่อไว้เนาะ ตอนนี้เราจะทำที่บริเวณนาที่ประมาณ 3 ไร่เนี่ย สองฝั่งโน้น ไฮ่ผุ่น ไฮ่ปู้น ไฮ่ผุ่น ไฮ่เก่าที่เฮ็ดปีกาย แล้วก็ปีนี้เพิ่มมาเฮ็ดไฮ่นี่ ไฮ่หนึ่งเป็น 3 ไร่ ปัตตานี 3 ไร่เฮากะว่า ถ้า 80 มันก็จะ 240 เนาะ ใช่ไหม 240 นี้เราทำเผื่อไว้ ถาดทั้งหมดที่มีคือ 270 275 ใบ เฮ็ดเผื่อไว้ เผื่อว่ามันบ่เกิดบ้าง หรือว่าเผื่อว่าอยากหว่านให้มันถี่ อยากโยนให้มันถี่ กะตอนนี้กะเรียงแล้วแล้ว เอาดินใส่ พู้นละ เอาดินใส่อยู่เทิงโพนพู้นละ เทิงเถียงพู้นละ แล้วก็ขนลงมาเรียง ดินที่เราเอาใส่มันจะเป็นดินที่ต้องร่อนให้มันละเอียด ที่เราใช้เครื่องร่อน มูลไส้เดือนร่อน แต่ถ้าไม่อยากร่อน <coughs> กะใส่พยางค์เขียวร่อนเอาก็ได้ ฮ่อนเอา ใช้ดินประมาณ 10 กระสอบ 275 ถาดทั้งหมดที่มี เราเพาะหมดเพราะว่าเผื่อด้วย ก็จะตีเป็น ตีเป็น80ต่อไร่เนาะ80ถาดต่อไร่ แต่อันนี้เรา ทำเผื่อ8 3 24 24ถาด3ไร่ ไร่ละ80นี่ก็ น่าจะถี่นิดนึง บางคนเขาทำห่างๆก็70 60แล้วแต่ อันนี้เรากลัวว่ามันจะไม่เกิดต้องเผื่อด้วย ตอนนี้เรียง เสร็จแล้วก็จะคลุมผ้า จะเอาสแลนสีเขียวๆคลุม แล้วก็จะ รดน้ำ เอายัง เอายังพ่อ เอาเลยบ่ โอเค ก็จะมาช่วยเราลง เป็นเรื่องเลยเนี่ย เป็นงานเป็นการ <laughs> เป็นเรื่องเลยเนี่ยเป็นงานเป็นการเลย ตอนนี้เราจะไม่ใช้น้ำรดเพราะว่ายาว จะปล่อยน้ำลงมาเลย สูบน้ำลงมาตรงท่อนั้นน่ะ ปล่อยให้มันไปในนี้เลย เพราะว่ามันมีคัน เฮ็ดคันแทน้อยไว้ เฮ็ดคือตะกร้านี่ล่ะ มันจั่งบ่ได้หดทุกมื้อ ถ้าเฮามันไว้เทิงโคก มันก็ได้หดทุกมื้อ ก็เลยเฮ็ดคันแทน้อยไว้แบบนี้ เฮ็ดคือตะกร้า แต่ว่าเวลาเฮาสิโยนน่ะ เฮาก็จะต้องเอามันขึ้นไปเทิงคันแท จัก 3-4 มื้อเพื่อให้มันแห้ง คันมันอยู่ในน้ำมันก็จะโยนบ่ได้ มันหนัก ให้มันเกิดซะก่อน 14 ถึง 15 วัน โดยประมาณ ตรงนั้นมันมีมดด้วยพ่อ เยอะเลย เดี๋ยวเราทำสแลนปิดไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะสูบน้ำใส่ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกที โอเค